สวัสดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับซ่องเขยหล่าพี่น้อง
อือหือ
เอาไปที่แห้งๆนี่เลย
อยากจะได้โทรศัพท์ใหม่
เอา เข้ามาให้ มื้อนี้ก็น้องดำมาเกี่ยวข้าวพี่น้อง เดี๋ยวมาดูดำ
เลี้ยวไปเห็นแต่แขวบ่
บ่เห็นเด้อ
เห็นแต่แขวก็ยังบ่นี่
มีแต่แขวกับเสือ
ก็เฉือ
โคตรพ่อโคตรแม่นผ้าดำเลย สอนครับ
ตาป้าเจ้าของพี่น้อง
แม่มึงแหกด่า
หยอกป้าเจ้าของ เออ
จะมาด่าหยังกูมึงก็เบิ่งแม่มึงดู
นั่นแหละ
แม่นพี่น้องกันอยู่บ่
เบิ่งคักๆดูแม่มึงนั่น
ฮะ
ก็ข้อก็ก็ข้อมันแล้วนะเฮาด่าถึกติ
โคตรมันวะมันบ่ถึก
โคตรพ่อโคตรแม่ผ้าดำ
โคตรตายมาแล้วโคตรนั่น
ไม่ใช่แต่ลูกหลาน
ก็โคตรมันขาวดำมาก
เลือแต่วงมันบ้าง
น้องดำมาเกี่ยวข้าวมันพี่น้อง
เหลือแต่วงเดียวนี่นั่นบ่มีโคตร
วันเสาร์หลายคนหลายคนก็ถามว่าน้องดำไปไส
ว่าดัง
แต่เฮาเกี่ยวนะ เกี่ยวข้าวนะวันพฤหัสวันศุกร์เนาะน้องดำมันไปโรงเรียนมื้อนี้วันหยุด ก็เลยได้มา
โคตรไปเบิดแหละ
ผมปรุงไม่ดำ
สายออกเบิ่งดูหัวน่ะ ห่วยไปแทนงานไผต่อ
คือนั่งปรุงแต่นานเลยเด่น
เออ ห้องเสียงเลยคือว่าดำจุคุม
ดูเป็นเดือนเลย
โอ้ยตัดสองเถื่ออะไรได้เนี่ย
ผมผู้น่านยาวน่านปุ่งผมกูน่ะก็น่านยาวน่านยาว น่านปุ่ง ผมผู้ปุ่งไว้ก็
แดดอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าลมเย็นอยู่มื้อนี้ เอาเฮ้ยเจ้าสิให้ข่อยว่าบ่เดี๋ยวนี้ อืมถ้าจอยขึ้นไปเอาข้าวนี่เนาะ
หายหน้าหายตาแต่แต่ปลูก เสีย เข้าเดียวนี้เขาก็เห็นหน้าเห็นตา
แล้วยังว่ายังบ่เอาข้าวลงมาให้กินอยู่
เฮ้ย มา รู้แล้วลองหาบางอย่างนี่
เอายิบนะ
หีบเกี่ยวเฮียนหอนหนูเกี่ยวข้าวในใด
บางอย่างเรียกไปแบบ
เว้ย
ฮิปปี้ที่ไปปักซองนะฮิปปี้
อายิบเนี่ยเราด่าคือยังได้
โดนด่ามาเลย
นักอีบ่ล่ะ
<laughs> อี
นักนี้มันเป็นอย่างนั่นหอด ไอ้คำเหลวก็นักทำ
ได้อัน คนงานสิบหาคนมันพี่น้อง
ไม่ลูกสาวกับลูกชายด้วยสักก่อน
เด้ลูกสาว
เออลูกชายด้วยจ้ะ
ลูกชายมันจะขาหัว
มีเพิ่งบ่
สอกับเงินกับโทรศัพท์
มีเติมเงินเลย
แล้วก็อยู่เที่ยงแล้วบักแทนอยู่แล้ว
ข้าวสุกคือสิแล้วอยู่แล้วมื้อนี้ เพื่อแล้วตอนตอนเที่ยงนี่บ่จัก เอาว่าจังไดล่ะ รอลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้อง
บ่ได้เพ้อได้อพี่น้องแล้วแต่
เอาคือว่าแล้วแต่
ว่าอันเขาหยาบ่หยาอะ
บ่มีหญ้าดอกเรียน
ถ้าน่ะปืดก็คือกูมือกะ
ดูสิน
คืนหน้าตั้งสามทุ่ง
ตามไป
ว้าย
หน้าตั้งสามทุ่งบริคืน
ยังคือบ่ใส่เกิบบุตร
น้อยหนึ่งกับบ
ย่างมาเร็วๆไปนับก้อเข่าอยู่
เรียกกี่ยา
อยู่ทางหลังพี่น้องน้องดำ โอ้เห็นว่าน้อยๆนี่ก็เกี่ยวเข่าเป็นเด้อ เขาก็เล่าว่าสิเกี่ยวเข่าบ่เป็นซะดอก มาพอเกี่ยวเข่าแวดแวดแวด
ไปไปใส่
เฮ็ดเฮ็ดเป็นทุกอย่าง ทางหลังข่อยนี่เด้ เอ้าหญ้าคือแปลนนะนี่นะ ใช่แหละ เร็วๆดำ หญ้าแปลนพี่น้อง
อย่างนี้อย่าง ผักกระแยงกำลังป่งอยู่ตรงนี้ เต็ม
ที่เกี่ยวไข่
นี่
ไข่ยา
ลงนี่รถดำ
ดูดดำเบิดสุดเหล่ง บริดำน้ำพ้นจากไห้
ของเขานะอยู่ไว้คือของเขานี่นี่
มีตะเกียวม่วนเนาะ
เป็นตะเกียวม่วนนี่แหละ
น้ำยังเต็มอยู่
นี่น่ะงาม
เขาก็บ่เป่งน้ำเนาะ
บ่เป้งอันนี้
มันแท้พ่อเป่งเลยนี่
พอดีกันหน่อยให้เกี่ยวแล้วเขาเขาต้องเป่งลงมาใส่
บ่เขาเจ้าเป่งลงผู้ใด
บ่
หน้าเฮาหน้าโน่นกว่า
อย่าเป็นอีอันนี้กัน อย่าเป็นอี
อย่าใกล้กันเด้อระวังเหยียบตีนกัน เจียงเลยมาลงหาใหญ่พี่แล้วนะ
น่าก็ข้อไปแล้วเนาะ
อืม
เอามาคมอยู่แล้ว
อยู่กับน้องดำดอก
เนาะเฮากับไปผูกไป
เอา
คือ
ไปหยัง
เอานี่แหละดำ โอ้ยน้องดำมาจากไปมอง
ดำกะสิแลนไปน้ำก้น
สิมาเลือก
โอ้ยพวกแม่อยากเผาลูกแต่น้อย
เอ้ยเอ็มผู้สาวอยู่ ดำมาบ่เมียน่ะ
บ่แม่น
สิหาเมียหานี่เอาผัวเอาเนาะ
ไปนะ
แต่เน่า
หันเอา
แม่ผัดไม้ไม้นะ มีหญ้าเพิ่นก็เลยสา ตอนบ่มีหญ้านะเว้ย
ให้นี่เพิ่นมีหญ้าเนาะ
จวดจวด
บ่นะแม่แม่จะคน ลูกว่าแม่เรานั่นล่ะ บ่แนะนำเห็นแนวนั่นล่ะเนาะ พันดำมันยังไม่เห็นแนวหรอก
โอ้ย
ที่เดียดพันมัน
เฮ้ยเอ้ย มันจังขาว
พันมันไม่ได้ดอกพันมัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ได้ยินเสียง
สบายแล้วเฮา
ยังเป็นหวัดบ่
ฮะ
เป็นหวัดบ่
เออ
ก็เลยบ่สบายบ่
อืม ปวดน้องดำเกี่ยวข้าว
เป็นได้
ปีแต่ว่าดำนี่
อืม สิบเอ็ดบ่
ที่สอง
สิบสองเหรอเออสิบเอ็ดปีแล้วนี่นะ
ปี
ว้าสิบสองอีแล้วแปดอีแล้วหกปีกว่าเลย
คนมัน คนมันเป็นเวียกมันเลยแอ่ง
คนเฮ็ดเวียก
แต่ว่าน้องดาวประเจิดน่ะสิบเอ็ดคือกันแต่ว่า เอาผัวได้แหละ
น้องดาวประเจิดนะ
ใหญ่
เกินน่ะนะ
ใหญ่เกินวัยแล้วนะคือว่าแล้วเขาบ่ได้
ก็บ่ได้ทุกเวียก
บ่ได้ถูกเวียก อันนี้ผัด โอ้
คนขยันน้องดำ
นี่เป็นทุกอย่าง
บ่กับอันนั้นแน่กับ แม่ก็บ่บ่ใหญ่เท่าใด
กี่ข้าวกับหยังมาดำ
ที่เขาก็ปวดท้อง
กินข้าวกับทอดข้าว
น้องดำที่ข้าวก็ทอดข้าวมาพี่น้อง
ทอดข้าวจี่บ่
เออ
เออก็แม่นเลยกินข้าวก็ทอดข้าวหัวและทอดข้าวจี่
อืม
แซ่บบ่ดำ
แซ่บอยู่
น่าเจ้าเกี่ยวได้อีกแล้วแหละ
มันเกียดไปลง
ของทันสุกบ่
อืมเพิ่นก็เกี่ยวเลยพี่น้องน้องดำก็ เกี่ยวแต่รองน้ำ แถวนี้แถวอันแคมห้วยนี้
เออ
เนี่ยบ่เนี่ย ปั่นแล้ว
ยังยังไม่ต้องอยู่เลย
ยังไม่ได้กู้เมดเดี๋ยวนี้นะ
แล้วจะอยู่คู่พ่อบ่หำ
สามคน
พ่อกับอ้าย
อ้ายสอง น้องสอง น้องดำเป็นคนที่
กลาง
เป็นคนที่เป็นคนกลาง
หากลูกก็น่ะสิเป็นท่านกันไดกับซุ่มน่ะสองคน
อืม
หัวเหี้ยมหัวบ่ซุ่มน่ะ
อืม
อืม
โอ้ปีท้ายปีบ่
มาผู้บักยอดผัดผู้ทิศหมอนี่ผัดใหญ่
อืม
บัดหมอผัดมาน้อย
อันนั้นก็ซ้ำกันให้สองคนน่ะ
อืม
ผู้ใหญ่นะก็ได้
โอ้ยเพิ่นทอดลูก เอื้อยนี่แหละไป ก็พูดได้บัดยังนั่นได้อู่บ่ทันได้น่ะซับโอ้ย
อืม เอาอีกแล้ว
เออ
เอาทีเดียวไปเลย
พอเลย
พอ
ตัวสิเอาน้องอยู่ดำ
เอาอีบ่น้อง
อยู่น้องนะ พอแล้ว
เอาน้องเจ้าหาได้หรอ
เอาน้องคอยบ่
อืม ไปจีเอามามาเอาน้องชินชินจะมีน้องสองคนเลยเนาะ
มีสอง
เออไปเอาโลด
น่ะ จะไม่ยิ่งที่มือใช่บ้านนี้นะ
เอากระเทย
คือว่าที่เอากระเทยวะ
เอากระเทย
น้องดำที่เอาน้องพี่น้องเอ้ย
แกแม่นใช้ข้าวซุกนี่บ่เห็นน้องดำเลยนะ ลองเกี่ยวกับมือเด้อ อยู่หน้าน่ะเกี่ยวอยู่ ได้ว่าเอาน้อง
เกี่ยวเขา
ต้องให้ลงเกี่ยวเขานะพี่ ว่าได้ไปเกี่ยวเขาในคู่บ่
บุดได้ไป
มันจะไปดอกยังน้อยอยู่
หน่อยแต่โตแล้ว
เพื่อนของได้ดอกดำเนาะ
อืม เขาโรงเรียนของได้ดำ
บ่หา
ปหาแล้ว
ก็หาแล้วบ่
อืม ปีดานี่ญาติเอาเมียอยู่มหนึ่ง มีผู้สาวแล้วไปมนี่
เออปหาเลย พี่หน้าก็มหนึ่งก็ไปเขานะบ่บานไกลเขาไกลเขาแล้ว
ยาวหยาเด้อ เอาแต่ขาวเลือกเอาโลด
เลือกเอา โอ้ยเนาะ คือขึ้นไปหึงเด้อ
เขาบ่
หิวหนักเลย
นี่น้ำ
น้ำนี้
มันเป็นหิวขาวแล้ว กินหน่อยเดียว
ว่างนำกันติชุมเจ้าก็ได้
วางไม้ลูก
มันเต็มแล้วก็ว่างไหม
วางไม้ลูกนะ
ลูกก็ว่ามันเป็น
เตรียมมาคนเขาโลดมืออื่นกับระบ่าวสองคน
เป็นน้อง
หาบไหมหาบได้อยู่
บ่ได้
เฮ็ดได้ได้สะ
ได้แต่ซิบมาหากะ
โอ้ ได้คลิปมันมันก็เก่งแล้ว
อยากให้ตัวเห็นหมัดขาวตัวเองดิเฮ้ย
เออไงก็บ่ยาก
งัวยืนหาเลียวหายังดิน
ใหญ่เขายาก อยู่ทางหน้าบ่มีหมูป่าบ่
เขาก็มาหาคนแซวๆเสานี่
อืม เห็นมันแดดลายมือเนาะ
เห็นแดดเลยเนาะ
อ่าเขาเห็นแดดมาเสือดิ จะไปใช้โอ้ยผู้ใดบอกไปหาน้องอีกก่อน
ยังบ่เลี้ยว
มือได้เจ้าสิมาห้องเฮาน่ะ จักว่าจักมือใด หาคนงามบ่ได้ที่ไผก็เกี่ยวบ่
แม่น ผู้ใดก็เกี่ยว
ไผก็เกี่ยวได้มันแดดเนาะ
เห็นแดดแล้วได้เบิ่งมันคือท้องอยู่ตื่นมากก็ได้
ผู้ฮักกะแยงนะเจ้าเก็บเอาหน่อย
เก็บไปกินกับหยังเดี๋ยวจังหน่อยชาจอยตำหมักถั่วลงมานี่ จังสิได้ยังแล้ว
ได้บักมู
เจ้าจ่อยก็บ่ลงมาจากเกื้อ
ว่าที่ สิ่งไปปักสองแล้วมัน
ลงมาแล้ว เออทางกุกคามพุ่น
ถ้ามันจะแม่นะหาคนท้องมึงก็บ่ได้ทุกคน
อืมเพิ่นได้จักคนมื้อนี้ยาย
เลยแต่ก็แบะบอก ไปอุ้มท้อง
พ่อแม่กับลูกเขยบ่
เคยเกี่ยวกับตัวเอง
อ้าว คือเหตุจังนั้น
ปันกัน
ท่านแล้วบ่นาง
ให้หนึ่งให้
เออหน้าตัวนี้บ่ อืม
นาในบ้านนี้
เออ มาต้นน่ะเพิ่นแก่แล้วเพิ่นเกี่ยวแล้วคนมาเลยนั่นน่ะนะ อืมคนเขาน้ำแน่ไปที่เพิ่นเกี่ยวนี่
อืม
มาโบครับมาเคยแหละ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องดำพี่น้องเลย ผู้ใดชื่นชอบน้องดำก็ เฮ็ดเป็นทุกอย่างได้
ได้เท่าไรเลยเดี๋ยวนี้
หน้ากระดำเกก กะกะลกไว้หน้ากระดำไว้เข่ากะเกี่ยวไว้
เออ
มีหญ้าซื่อๆได้เนี่ย แต่บ่มีหญ้าโอ้เป็นช้างก่อนละบ่าวแล้ว
โอ้ยไปหอดได้แล้ว
คือบ่ถามหาน้องมานี่เนี่ย
ฮะ
น้องไปไส
อยู่เฮือน
บ่แลน้องมินินะคือบ่ถามหากัน
อยู่เฮือนแล้ว
แน่นบ่มันเมื่อบ้านปังได้สองสามมื้อแหละ
สามหมื่นแล้ว
ขึ้นเมื่อนี่บ่เจอกันนั่นนี่
บ่มีไฟมาตีแล้วนี่
เออที่ร้านเขาอุบอุบอุบเอ๊ะ
<laughs> พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเขยหล่าด้วยนะพี่น้องเด้อ ฝากดูดำ
สบายดี
มาเซ็ต
ฝากช่องเขยหล่า
ฝากดำ
มาเซ็ต
กดไลค์กดแชร์พี่น้องให้พัน
เอ้า โอ
ถ้าบ่
กดเร็วๆพี่น้องแต่ว่าจะขอบใจ
้ย
สองพัน ซับก่อนนะพี่น้องแต่ยังบ่ฮอด สองพัน ดอก
ฝากเร็วๆ
ฮะ ฝากยัง
ไปไป พอกันคลิปหน้าพี่น้อง บายดี
อืม
อย่าง
ยืนแนมหา